เขาพยายามที่จะพูดทุกเรื่องอะ เรื่องความรักเรื่อง ความเป็นส่วนตัวความอะไรสักอย่างเขาพยายามสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ว่าเขาต้องการพูดอะไร
บางทีเราก็อึดอัดกับการที่ทำไมเราต้องเป็นคนแบบว่าไปชวนคุยอยู่ฝ่ายเดียวถูกปะบางทีเราก็ไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบ คือจริงๆเราเป็นคนที่บางทีนิสัยก็ค่อนข้างติดไง เออโดยปกติแล้ว ทุกคนก็ชอบการที่จะแบบว่า โดนเอาใจถูกปะในเมื่อแบบเราเป็นผู้หญิงด้วยเออสัญชาตญาณของผู้หญิงก็อยากจะให้ผู้ชายมาเอาใจเรา แต่วันเนี้ย คือที่ผ่านมาเราก็พยายามคุยกับเขาอะไรเงี้ยจน วันเนี้ย มันเหมือนแบบมันเหนื่อยอ่ะเออมันเหนื่อยก็เลยแบบอยากคิดอยากอยู่อะไรเงียบๆเยอะๆอยากคิดอะไร เยอะๆอะไรเงี้ย